ทุกคนคะ เราขอโทษด้วยนะคะที่จบคลิปนั้นเร็วเกินไปนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะมาต่อ EP 2 กันนะคะ เนื่องจากว่ามัน จะไม่ชอบมาพากลแล้วนะคะ เนื่องจากแม่ค้าคนนี้นะคะ มีทรงผมที่แปลกประหลาดมากเลยค่ะ ซึ่งในทรงผมเราไม่รู้มีอัปเดตหรือเปล่านะคะ แต่ขอถามหน่อยแม่ค้าเอาผมมาจากไหน เฮ้ยซึ่งหน้าตาเหมือนแบบตัวละครเราเลยทุกคนดูดิ แล้วความฮานะคะไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นนะคะ แต่มันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ สมมุตินะคะ เราจะไปทำผมใช่ไหมคะ ต้องมีแม่ค้ามาทำผมให้ปกติ เราต้องจับแม่ค้านะคะ ขึ้นมาทำนะคะ แต่ความจริงแล้ว แม่ค้านะคะ เขาจะวิ่งมาเอง ถ้าทุกคนไม่เชื่อนะคะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเลย นี่ แม่ค้ามาตัดผมให้ผมครับ ทุกคนดูนี่สิ แล้วก็สามารถเปลี่ยนทรงผมได้ด้วยหุยมีทรงผมอัปเดตใหม่นี่ว่า หุยทุกคนเราไม่เห็นรู้มาก่อนเลยอะทรงผมอัปเดตใหม่นี่หรอ คือทรงผมที่แม่ค้าเขาใช้เนี่ย หุยน่ารักมากเลยอะทุกคนไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะแม่ค้าเขาตัดผมให้เราด้วย <laughs> แม่ค้าตัดผมให้เราอะ วิน่ารักอยู่นะแก ว่าไม่ได้ คือแม่ค้าเขามาโดยอัตโนมัตินะคะทุกคนเราไม่ได้แบบไปเรียกเขาให้เขามาตัดให้นะ แต่เขามาตัดให้เองนะคะ คือสุดยอดมากเลยค่ะทุกคน คือขอโทษที่จบคลิปนั้นเร็วเกินไปเนื่องจากว่ากลัวมันจะลงไม่ได้นะคะ แต่ว่าคลิปนี้คือเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ใหม่นะคะว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นค่ะ เปลี่ยนทรงผมได้ด้วยแก คือมันสุดยอดมาก คือฉันแบบใฝ่ฝันว่าจะมีสิ่งนี้นะคะ อยากให้มีร้านตัดผมนะคะ อยากให้แบบเราเปลี่ยนทรงผมได้นะคะ ในเกมนะคะ แม่ค้าสระผมได้ไหมอะ แม่ค้าตัดอย่างเดียวเลยทุกคนไม่สนใจอะไรเลยอะ ไอ้พวกนั้นมันก็เดินจังเลย แกว่าเราอยากรู้นะคะว่าผู้ชายนะคะสามารถอัปเดตได้หรือเปล่านะคะ อยากรู้ว่ามีทรงผมผู้ชายหรือเปล่านะคะ ที่อัปเดตใหม่นะคะ มาดูกันนะคะ ว้าวไปค่ะ ตอนนี้นะคะฝั่งผู้ชายได้เข้ามาใน ร้านแล้วค่ะ แล้วคือดิฉันยังสระ สามารถไอเนี่ยสระผมเนี่ย ไม่อยากสระผม เราสามารถทำอะไรกับไอ้ตรงเนี้ย ของผู้ชายยังวุ่นวายนะโอ้โห โอเคนะคะ เสร็จแล้ว โอ้จ่ายตังค์ด้วย แพงเหมือนกันนะคะ นึกว่าจะทำฟรีนะทุกคน ต้องมีตังค์เตรียมไว้นะคะ เราต้องไปปล้นตังค์คนอื่นก่อนนะ อ่ะ สระผมเลยสกปรกอะ พูดซะไม่น่า ปกติมันจะสุดแค่นี้ทุกคนดูดิ เอาแล้วเขามาตัดทำไมยังไงที่ผมบอกว่าให้สระผมให้ สระผมให้ผมเลยนี่อันนี้เปล่าอ่ะ ทรงผมอะไรวะ ไม่ทรงผมอะไรทุกคนปกติจะเห็นสุดแค่นี้หรือเปล่าวะ เหมือนสุดแค่นี้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันทรงผมเพิ่มอ่ะโอ้โหยังหล่อเลยอ่ะ แต่แม่ค้า บอกให้สระผมให้ตัดทำไม ผมบอกให้สระผมให้ผมไม่ใช่ตัดผมให้ เกิดอาการบั๊กเกิดขึ้นเลยครับท่านผู้ชมครับ ว้าวอันนี้ก็แบบอะไรนะที่อบผม แล้วเขามาตั้งอะไรตรงนี้ ไม่รู้ สักงั้น เราสามารถกดได้ไหม ไม่ได้ หล่อเท่มากเลย โลลีมากเลยดูดิคนดูคนนี้ดิโลลีมาก ทำไมอ่ะ เปลี่ยนชุดเถอะรู้สึกไม่เหมาะแล้วชุดเริ่มไม่เหมาะกับหน้าตานะครับ แอบขึ้นไปดูข้างบนนิดนึง อันนี้น่าจะให้เราสร้างนะคะว่าสร้างอะไรก็ได้ แต่ว่าในของที่เราสามารถใส่ออกมาได้นี่มันมีอะไรหรือเปล่าแต่ก่อนอื่นผมขอไปเปลี่ยนชุดก่อน เนื่องจากว่าผมจะไปว่ายน้ำหรือเปล่าเนี่ย แค่แต่งตัวให้ดูแล้วไม่ต้องเอาชุดนี้มาเล่นด้วย เอ้าทุกคนอัปเดตใหม่เกิดขึ้นนะคะเขาบอกว่าสามารถเปลี่ยนทรงผมได้หรือเปล่านะคะเมื่อกี้ ไม่ มันต้องเปลี่ยนที่ร้านนั้นเหรอ เปลี่ยนชุดเถอะดีๆ ไม่เอานินจา เอาชุด มันจะวุ่นวายเรื่องการเปลี่ยนชุดนะคะเนื่องจากว่าเลือกยากเกินไปนะคะ ชุดนี้แหละ เฮ้ยอะไรอ่ะ อย่าทุบหมานะหมาร้องไห้นะ โอ้ดูหล่อเท่มาก ตอนนี้กลายเป็นชงตัวเองแล้วนะคะ แล้วร้านนั้นก็ไม่ยอมเปิดสักทีนะคะทุกคนเนื่องจากว่าเรารีวิวไปนานแล้ว เราว่ามาที่นี่ทำไมนะคะ ไม่เรามาที่จะมาอยู่ตรงนี้นะเพื่อที่จะมาดู หรือเปล่าว่าอันนี้มันจะเสกอะไรออกมาได้ปะ อยากรู้ว่ามีอะไรอัปเดตหรือเปล่า อุ้ยได้เสกได้ออกมาได้ เสกหวีออกมาได้ เสกกรรไกรออกมาได้นะครับ เสกกระเป๋า เสกอะไรออกมาได้นะครับ ว้าย โทชิผู้ชายทำไมอะ ก็ปกติ อันนี้ปกติ อันนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดตเกิดขึ้นนะ ปกตินะคะ เพราะส่วนใหญ่เราจะสังเกตที่จุดสิ้นสุดของเขานะ ตรงนี้น่าจะมีอยู่แล้ว อยากรู้ เฮ้ย นี่ไง เมื่อกี้มองข้าวไม่ออกมา วินี่ไงคือถังน้ำบอกแล้วทุกคนมันคือถังน้ำ เห็นชัดเจนแล้วว่าคือถังน้ำใช่หรอ นี่ อะไรอ่ะ เฮ้ย Amazing มากเลยอ่ะ ทุกคนครับ มันจบแค่นี้ใช่ไหม แต่ว่ามันมีอีกเยอะเลย นี่ดูนี่ กองไฟ กองไฟนะคะ เราไม่ต้องไปสร้างที่ไหนอีกแล้วนะ เพราะว่าเราเจอแล้วนะครับ กองไฟของแท้นะครับ อ่ะ มัน Amazing มากเลยครับ ออกไป จบแค่นี้ใช่ไหมนี่ มาคือ โต๊ะรับประทานอาหาร แล้วนี่ก็คือบาร์บีคิว บอกว่าสามารถย่างได้ด้วย อุ้ยย่างได้ ย่างได้ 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 ย่างได้นะครับ เอาอะไรมาวางก็ได้ อุ้ยเต้น วู้เต้น เต็น นี่ครับ เต็นนะครับ ก็เมื่อกี้นะคะที่ปิ้งเมื่อกี้ ถังน้ำหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ ข้าวนะครับ เมื่อกี้กดไม่เห็นเจอนะครับ มาเจอไอ้ตัวนี้นะครับ เป็นอะไรที่ปวดหัวมากนะครับ ท่านผู้ชม อะไรเนี่ย ชิงช้า นี่น่าเป็นสิ่งชิงช้าที่สูงนะครับ โอ้โห สูงมาก โอ้โห เฉียดฟ้า อันนี้ก็จะเป็นสั้นกว่านะ ลองเล่นดูไหมล่ะ เออ น่าลอง น่าลอง มันแกว่งได้แค่นี้ก่อนเหรอ ถามก่อน แล้วก็จะให้ใครมาผลักแล้วเว้ย สุดยอดอ่ะ เฮ้ย เกมซากุระเขาขนาดนี้ได้หรอ ดูอันนี้ดิ มันบ้านะ โอเค ไม่มีอะไรอัปเดต โอเค รถดักกี้เหมือนเดิม โอเค อย่าเอากดออกมาเด็ดขาด เพราะไม่งั้นมันก็จะ ป่วนบ้านป่วนเมืองเรานะครับ อุ้ย ไอ้พุ่มพุ่มมาด้วย ด่ บาสุก้าใช้ได้ด้วยนะครับ นี่ คือเตะด้วย เตะทำไม ไม่รู้ อย่าจิ้มดิ โอเคครับอุ๊ยกระเป๋านักเรียนก็มาเหมือนจะระเบิดด้วย โอเคนะคะ จบอย่างแบบ ของแท้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ จริงๆแล้ว โอเค จะไม่มีต่อ EP หน้าอีกแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว เอาไปไหนเนี่ยสาวโลลี่เนี่ย มาเลยมาปิดคลิปด้วยกันก่อน สาวโลลี่มานี่ก่อนเลย โดนเรียกแล้ว โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย จะจ้องหน้าฉันอีกนานไหมเนี่ย บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ถ้ามีอะไรอัปเดตอีกเดี๋ยวร้านนั้นเปิดเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูนะคะ โอเคบ๊ายบายไปแล้ว